ยังไงเอ่ย ใหม่ ดาวิกา โผล่คอมเมนต์ถึงเก้าแบบนี้ ตอกย้ำกระแสเลิกเช่า ไร้โมเมนต์คู่มาพักใหญ่จนไม่ไหวถูกจับตาความสัมพันธ์จนได้ สำหรับคู่รักของนางเอกสาว เก้าสุภัสรา กับหวานใจเชาชวลิตที่พักหลังมานี้ไม่ค่อยเห็นออกสื่อเหมือนเดิม ซ้ำทริปล่าสุดสาวเก้าแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวอเมริกากับแก๊งเพื่อนสาว ก็ถูกแซวว่าถ้าจะโสดแล้วสวยขนาดนี้ หรือเราต้องโสดกับเขาบ้างแล้ว ยิ่งตอกย้ำกระแสข่าวลือสนั่นโซเชียลมาพักใหญ่ว่า ทั้งคู่ได้เลิกรากันไปแล้วแบบเงียบๆ และล่าสุดสาวเก้าได้โพสต์แจกความสดใสกับระบุแคปชั่นว่า My own approval is all I need ก็มีสาวใหม่ดาวิกาเข้ามาคอมเมนต์แซวทันทีว่า โสดแล้วจีบได้เปล่า หรืองานนี้ข่าวลือจะเป็นจริงซะแล้ว ยังไงก็ต้องรอเจ้าตัวออกมาพูดเองอีกครั้งนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ